ในช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้ ปกป้องตัวคุณ และคนที่คุณรักด้วยหน้ากากอนามัยทางการแพทย์สำหรับป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า พร้อมทั้งเสื้อสำหรับฉลองเทศกาล มีเซ็ตสำหรับครอบครัวและสุภาพบุรุษ คลิกที่ลิงก์ในคอมเมนต์เพื่อเลือกซื้อเลย
กูละเหี่ยใจ แมนยูชนะเรนเจอร์ก็จริงนะครับ แต่ชนะแบบกระเสือกกระสนนะครับ แล้วก็ต้องดิ้นรนอีกตามเคยนะฮะ ก็ต้องบอกว่าเป็นฟอร์มการเล่นที่ยังเหมือนเดิมนะครับ แนวนี้สิไหวบ่ครับพ่อแม่พี่น้อง แมนยูพบเรนเจอร์นะครับห้าประเด็นผีชิวชัยเหือด เฟอร์นันด์งัดทีเด็ดนาทีบาปนะครับ แม้ชนะได้นะครับ แต่ก็ยังดูแล้วละเหี่ยใจนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปพี่พี่น้องเอ้ยกูละเงิดแมนยูก็ยังคงรักษาสถิติไร้พ่ายนะครับในเกมยูโรปาลีกเอาไว้ได้ต่อไป แถมเป็นเกมการชัยชนะตลอด สี่ นัดที่ผ่านมาอีกด้วยในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกแม้จะค่อนข้างทุลุทุถังนะครับเมื่อเปิดบ้านเอาชนะเรนเจอร์ไปได้แบบชิวเฉียด สองหนึ่ง จากประตูชัยบรูโน่เฟอร์นันด์สนะครับในช่วงท้ายเกมนะครับในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีบาปหลังจากเดอะไลท์บลูซัดตีเสมอได้ในช่วงท้ายเกมจากการฟาดแข้งที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ ห้า มกราคมนะครับอ่ะเรามาดูห้าประเด็นกันหน่อยนะครับก็ชนะก็จริงนะครับก็คิดซะว่าอ่ะยังชนะนะครับอ่ะเดี๋ยวกำลังใจกลับคืนมานะครับค่อยๆลุ้นกันต่อไปแต่ก็ยังน่าละเหี่ยใจเหมือนเดิมรูปเกมก็ไม่ได้เหนือกว่านะครับ ประเด็นแรกเลยนะครับอัมริม rotation อื้อซ่าหรือเป็นอัมริมนะครับกุนซือแมนยูนะครับ rotation ทีมหลายตำแหน่งหลังจากที่ทีมโชว์ฟอร์มได้อย่างเลวร้ายในเกมพรีเมียร์ลีกและเปิดบ้านแพ้ไบรตัน สามหนึ่ง เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับโดยก็น่าจะเน้นโฟกัสกับเกมลีกโดยจะมีแมตช์บุกไปเยือนฟูลแลมหมายกู้สถานการณ์เนื่องจากปีศาจแดงมีผลงานที่น่าอุ่นใจในรายการนี้ ในยาชาวโปรตุเกสนะครับเริ่มต้นด้วยการส่งลิซาโดมาร์ติเนสลงกลับมาลงสนามตัวจริงนะครับแล้วไป drop แฮร์รี่ แม็กไกวร์นั่งสำรองเพื่อไว้สู้กับฟูลแลมในศึกพรีเมียร์ลีกขณะที่องเดนาน่าเสียตำแหน่งมือหนึ่งให้กับอัลไตวินเดียตามคาดหลังเล่นพลาดในเกมแพ้นางนวลนะฮะ ขณะเดียวกันเจ้าบ้านก็ปรับแดนกลางด้วยการส่ง อูกาเตเมนูนะครับนั่งสำรองแล้วส่งคริสเตียนอีเซนโทบี้โคเยอร์นะครับแล้วก็อเลฮันโดกานาโชออกสตาร์ทอย่างไรก็ดีอันโตนี่ยังมีชื่อเป็นตัวสำรองอีกเกมแม้จะตกเป็นข่าวจ่อย้ายไปค้าแข่งกับเรอัลเบติสแบบยืมตัวขณะที่มาคัสแรชฟอร์ดไม่มีส่วนร่วมเป็นเกมที่สิบแล้วนะฮะแม้เจ้าตัวจะกลับมาซ้อมแล้วมีเห็นอยู่บนอัฒจันทร์นะครับไปนั่งดูเพื่อนเตะนะครับสำหรับแรชฟอร์ดนะฮะ ประเด็นที่สอง บัตแลนด์ comeback ลงละครแห่งความฝัน เรนเจอร์ส่งแจ็คบัตแลนด์นะครับนายทวารวัยสามสิบเอ็ดปีกลับมาเฝ้าเสาเป็นเกมแรกในรอบหนึ่งเดือนหลังจากเขามีปัญหาเลือดออกภายในต้นขาและต้องเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาล ก่อนหน้านี้บัตแลนด์เคยถูกแมนยูยืมตัวมาจากคริสตัลพาเลซนะครับในช่วงหลังของซีซั่น สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม และแม้มีชื่อเป็นตัวสำรอง ยี่สิบ นัดในทุกรายการแต่นายทวารซึ่งเป็นฟันบอลปีศาจแดงไม่ได้ลงเฝ้าเสาเลยแม้แต่เกมเดียว นอกจากบัตแลนแล้วเจมส์ทาเวอร์เนียกัปตันทีมเดอะไลบูที่ล้างสนามไปนาน พอกันได้กลับมาลงเล่นเป็นตัวจริงในตำแหน่งแบ็คขวาโดยลิวานยามาสถูกโยกไปสวมบทบาทเป็นกองกลางฝั่งซ้าย อย่างไรก็ดีนะครับแม้ในครึ่งแรกบัตแลนจะเซฟลูกอันตรายได้อย่างน่าประทับใจแต่ในครึ่งหลังนะครับเขามาตกม้าตายชกลูกเตะมุมผิดเหลี่ยมเข้าประตูตัวเองไปทำให้แมนยูนำหน้า หนึ่งศูนย์ จนกลายเป็นการกลับมาเหยียบอดีตต้นสังกัดชั่วคราวด้วยการพบกับฝันลายนะฮะ ประเด็นที่สามโอนาน่าซอตบยุงยาว แม้ในเกมสี่ห้าทีแรกเป็นไปได้อย่างน่าเบื่อนะครับเนื่องจากเกมรุกของแมนยูยังไร้พิษสงไม่เปลี่ยนแปลงและถูกคู่แข่งตั้งรับดักทางได้ไม่ยาก แต่อย่างน้อยนะครับพวกเขาก็พอที่หาโอกาสทำเสียวได้เช่นกันกับเรนเจอร์ อย่างไรก็ดีนะฮะปฏิเสธไม่ได้ว่าเหตุที่ตาข่ายของทั้งสองฝ่ายยังไม่ขาดก็เป็นเพราะว่าบายินดีนะครับ โชว์ฟอร์มเซฟให้กับทีมได้อย่างน่าพอใจโดยเขาไม่ยอมปล่อยให้อาคันตุกะค้ำเป้าได้ง่ายๆเช่นเดียวกับบัตแลนซึ่งมาดีแตกในช่วงครึ่งหลังนะฮะ ผลงานของบายินเดียโดยเฉพาะครึ่งแรกที่เรนเจอร์ยังมีโอกาสสบการอยู่บ้างน่าจะทำให้อโมริมตัดสินใจมอบตำแหน่งประตูมือหนึ่ง ให้เขาทำหน้าที่แทนองเลโอนาน่าอย่างถาวรได้แล้วเนื่องจากนายทวารชาวเติร์กมีความรัดกุมในการเฝ้าเสาประตูมากกว่านะครับ และก็เชื่อว่ากองเชียร์เรดอาร์มี่น่าจะเห็นดีเห็นงามด้วยอย่างแน่นอนหลังจากที่ พวกเขาต้องทนเห็นผู้รักษาประตูทีมชาติแคเมรูนสร้างคอนเทนต์มากมายพอแล้วนะครับอันถือกล่ออยู่บ่สีบ่เศร้าไว้จะมันเฮ็ดให้เขาขายขี้หน้าเนาะบักหามเงย จนในที่สุดนะครับช่วงท้ายเกมแม้บาเยนเดียจะเสียประตูตีเสมอไป หนึ่งหนึ่ง แต่มันก็ไม่ใช่ความผิดพลาดของเขาเลยเนื่องจากบักแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับตัวสำรองสร้างคอนเทนต์อีกแล้วก่อความผิดพลาดเต็มเป่าโดยมือกาวชาวเติร์กสมควรยึดตำแหน่งมือหนึ่งของทีมอย่างถาวรนะครับ ก็เห็นน้ำครับพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องเห็นด้วยครับเห็นด้วยต้องเอาเอาตายบาเยนเดียครับเป็นมือหนึ่งบักองเล่อมรนามัน โอ้ยมันลงเท่าไรเสียวถูกเถื่อเว้ย ประเด็นที่สี่แม็กไกวร์คืนฟอร์มห่วยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วบัดตานี้ดีได้บ่จักเถื่ออันมาอันสร้างคอนเทนต์อีกแล้ว ผ่านมาจนถึงวันนี้แม็กไกวร์ก็ยังสลัดภาพกองหลังจอมเฟื่อฟ้าไม่ได้เลยนะครับมือนี้มึงจัดอีกแล้ว และแมนยูก็เกือบทำแต้มหล่นเพราะเขาแท้ๆจากจังหวะโขกลูกสกัดฟรีคิกพลาดจนโดนเซลิสดอลซอ เก็บไปตะวันผ่านมือบายินเดียซึ่งหมดสิทธิ์เซฟด้วยประการทั้งปวงนะฮะ จากการเสียประตูตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ในนาทีที่ แปดสิบแปด ทั้งทั้งที่ตลอดทั้งเกมเนี่ยทีมจากวิสกี้แทบไม่มีแววที่จะแบ่งแต้มจากแมนยูได้เลย มันจึงถือว่าเป็นความผิดพลาดส่วนบุคคลของกองหลังทีมชาติอังกฤษซึ่งเขาไม่อาจปฏิเสธความรับผิดชอบได้เลย อันถ้าละขายรถพ่อแม่พี่น้องเท่ากระเท่าสามสิบกว่าปีโอ้ยจะเสียไว้ยัง ตอนนั้นที่ปีศาจแดงนะฮะ คว้ามาจากเลสเตอร์ด้วยค่าตัวมหาศาลนะครับแต่จนแล้วจนรอดแม็กควายก็ไม่อาจชูฟอร์มของกองหลังระดับท็อปของโลกได้สักที ถ้าจนสีเบิดอันสัญญากันแล้วยังเด่นคือเก่าอยู่ว่าท่านเนื่องจากเขาไม่มีความคงเส้นคงวาเยี่ยเลยเลยและยากที่จะฝากความหวังเอาไว้ได้นะจ๊ะ อีกทั้งด้วยในวัยสามสิบเอ็ดปีนะครับซากะซาแลนโมเมขี่ขดากแลนตามหูดากเขาอยู่ว่าสัน จึงจะอยู่ในช่วงที่ขาลงแล้วไม่มีทางพัฒนาตัวเองได้อีกแล้วนะครับเฒ่าเกินไปแล้วนะครับเอาผู้ใหม่มา อโมริมจึงหนีไม่พ้นต้องคิดหนักว่าจะใช้งานเขาในสถานภาพไหนจึงจะเหมาะสมที่สุดนะครับ อันมาเล่นหลังสามอีกแหงไปกันไงพี่น้อง แหงสาครับเฒ่าแล้วละครับอันพ่อปล่อยกับปล่อยครับพ่อพี่น้อง สั่งที่ใหม่เนี่ยโอ้ย ประเด็นที่ห้าบรูโน่ ฟาร์นันด์ยิงฉลองนัดที่ห้าสิบ จากการลงเล่นเกมนี้นะทำให้บรูโน่ ฟาร์นันด์ได้ลงสนามในเกมยูโรปาลีกเป็นนัดที่ห้าสิบของเขาพอดีนะครับ แถมกัปตันทีมชาวโปรตุเกสก็ได้ฉลอง ชัยชนะสำคัญอีกต่างหากด้วยการเป็นฮีโร่ซัดประตูชัยให้กับทีมได้ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับนาทีบาปนะครับเขาใส่กันยิงแขวแล้วพ่อพี่น้อง แม้ตลอดทั้งเกมนะฮะสตาร์เลือดไฟทองจะเล่นได้ไม่น่าประทับใจเท่าไหร่นักแต่ในที่สุดเขาก็ระเบิดทีเด็ดให้กับทีมอยู่ได้ในช่วงเวลาที่คับขันได้อีกครั้งนะครับกับการพาทีมเก็บสามแต้มชนิดที่ที่ไม่เปิดโอกาสให้กับเรนเจอร์ได้แก้ตัวเลยนะครับนาทีบาปนั่นเองนะครับ หลังซัดประตูให้กับปีศาจแดงชิวไซสำเร็จบรูโน่ ฟาร์นันด์ก็สร้างผลงานสวยตะข่ายในรายการนี้ไปได้ยี่สิบเอ็ดลูกแล้วและตะบันไปอีกสิบเจ็ดแอสซิสต์นะครับซึ่งทำให้เขาเนี่ยนะเป็นเจ้าพ่อฟุตบอลรายการนี้อย่างแท้จริงนะครับอย่างไรก็ดีมิดฟิลด์ปีศาจแดงยังเป็นรองนักเตะอยู่หนึ่งรายในรายการนี้ในแง่ของการสอยตะข่ายเนื่องจากปีแอร์เอริกโอบามิยองนะครับซัดในรายการนี้ไปได้ถึงสามสิบสี่เม็ดและหกแอสซิสต์นะครับ บทสรุปนะครับแมนยูก็น่าจะเข้ารอบไปได้อย่างหวานเจี๊ยบนะครับแต่ฟอร์มการเล่น ก็ยังทำให้กูละเหี่ยใจนะครับ อัน ฟอร์มยังบ่ดีนะผมพี่น้องอันเจอเล่นเจอนะครับลีกสกอตแลนด์มันเทียบไม่ได้กับพรีเมียร์ลีกนะครับ ต้องชนะขาดนะครับแต่ก็ยังว่านะครับอ่ะมันก็ มีการ rotation นักเตะด้วยนัดหน้าเนี่ยไปเจอฟูลแลมนะครับซึ่งก็เป็นทีมอยู่กลางตารางก็ ต้องการแต้มเพื่อลุ้นไปฟุตบอลยุโรปด้วยอันนี้แหละของจริงนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาเฮกันในนัดนั้นถ้าหากแมนยูชนะนะครับอ่ะแฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรนะฮะ ขออนุญาตไปหาอันระบายอารมณ์กัน แล้วค่อยมาพบกันใหม่สวัสดีครับ